เราไปชมบรรยากาศนะ สวนสมุยจุดชมวิวบ้านสระเกศเหมือนเดิมครับนี่ มาจัดได้เจ้าป่าสิงโตมานะแต่งสวนหน้าสวนเลยโอ้นี่ก็บรรยากาศนี่บรรยากาศนี่โอ้นี่ เจ้าป่าสิงโต อยู่หน้าสวนเลยเนาะ โอ้บรรยากาศ นี่ บรรยากาศเนี่ย โอ้ ลองให้มันได้รับฝนนะลองให้ฝนนะฝนตกนะลองฝนตกนะโอ้ดีเลย โอ้ เนี่ย บรรยากาศเนี่ยนะใช้ใบนี่ครับนะ ใช้ใบกระถินเนี่ยใช้ใบกระถินเนี่ยหยดน้ำเนี่ยโอ้โหเนี่ย นะ นะ อ่ะเรามาทำกันสนุกสนุกดูนะเล่นนะถ่ายภาพสนุกสนุกนะ เจ้าสิงโตเจ้าสิงโตเจ้าป่าสิงโต นะ เจ้าป่าสิงโตนะ เดี๋ยว โอ้แจ๋วเลยนะ แจ๋วเลยไหมโอ้สวยมากโอ้ หวานแล้วมากนะสนุกครับมาลองทำมาดูนะ น่าออกแบบไอเดียนะ ออกแบบไอเดียจะจัดยังไงนะ ให้สวยนะ นะ บรรยากาศในบรรยากาศนะวันนี้อากาศดีมากครับที่ kohsamui นะ นะ บรรยากาศดีมากนะ อยู่หน้าสวนเลยครับจัดหน้าสวนเลยโอ้นี่ นะเย็นชุ่มฉ่ำเลยครับนะสิงโตอาบน้ำครับโอ้ สิงโตอาบน้ำแต่เช้านะฝนตกครับนะโอ้ นี่ครับนะฝนตกโอ้ฝนตกหนักแล้วนะ โอ้ฝนตกหนักแล้วนะโอ้ เนี่ยฝนตกหนักแล้วโอ้เนี่ย นะเต็มที่เลยโอ้วันแล้วว่าเนี่ย นะ บรรยากาศในบรรยากาศนะ บรรยากาศเนี่ย โอ้โห ลงมาเต็มที่เลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะ โอ้ยฝนจริงลงมาด้วยโอ้ฝนจริงลงมาด้วยนะโอ้นี่ครับ ฝนจริงลงมาเลยโอ้นี่ ฝนจริงลงมาเลย โอ้นี่ครับเนี่ยบรรยากาศ นะ ดูน้ำหยดที่นั่นนะที่น้ำสิงโตนะโอ้โหนี่ครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลยโอ้โหสวยเลยนะโอเคนะเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดนะแล้วก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะมากางเต็นท์พักผ่อนที่ kohsamui ก็จัด ของแต่งสวนเล่นๆในสวนนะ นะ โอ้โหมันเมื่อวานเนี่ยสวย โอ้โหบรรยากาศนี่ก็สิงโตโอ้ สิงโต สิงโตกำลังคำรามนะเจ้าป่าสิงโตครับนะบรรยากาศดีมากเลยสุดยอดเนี่ยนี่ครับ บรรยากาศเนี่ย โอ้เยี่ยมมากสุดยอดนะแล้วก็มาแวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะสนุกครับนะเยี่ยมมากๆสุดยอด โอ้นี่ครับเนี่ยบรรยากาศฝนตกพอดีเนี่ยอยู่หน้าสวนอยู่หน้าสวนเลยนี่ครับนี่บรรยากาศหน้าสวนโอ้ บรรยากาศดีมากสุดยอด นี่ มีอุปกรณ์มาแต่งสวนสวยๆนี่ นะเจ้าสิงโตอยู่หน้าสวน นะ โอเคครับนะ แค่มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ ฝนจริงลงมาแล้วฝนจริงลงมาแล้วโอ้โหนี่ก็ฝนจริงลงมาด้วยโอ้โห นะโอเคครับมา สวยบรรยากาศดีมาก สุดยอดโอ้ นี่ครับ นะ โอเคนะ เก็บสิงโตเข้ากล่องแล้วก็มา เก็บสิงโตเข้าตู้คอนเทนเนอร์แล้วโอ้นี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับโอ้นี่ครับนี่ มาอยู่นี่ก่อนนะ นี่ครับโอ้ บรรยากาศเนี่ย นะโอเคนะเยี่ยมสุดยอดนะ นี่ครับนะ